อัยการสูงสุดชี้ขาดสั่งฟ้อง ธนาธร ปิยบุตร ช่อ ผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งหก เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธรัม ชาลีจันทร์ โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด และนายโกศลวัฒน์ อินทุจันยง รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด ร่วมกันแถลงข่าวว่าอัยการสูงสุดมีคำสั่งชี้ขาด สั่งฟ้องคดีที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญา มีคำสั่งฟ้องนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นายปิยบุตรแสงกนกกุล และนางสาวพรรณิกาวานิชเป็นผู้ต้องหาที่ หนึ่งถึงสาม กระทำความผิดข้อหาร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชน ด้วยวาจา หนังสือหรือวิธีอื่นใด อันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือมิใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริต เพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก ตามที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาได้รับสำนวนการสอบสวนคดีอาญาที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองทับสองห้าหกสาม ของสน.พญาไทซึ่งมีนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพุทธอิสระเป็นผู้กล่าวหา นายโกศลวัฒน์กล่าวว่าเดิมคดีนี้พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาได้พิจารณาแล้วมีคำสั่งทางคดีดังนี้สั่งไม่ฟ้องนายธนาธร นายปิยบุตรและนางสาวพรรณิกา แล้วจึงส่งสำนวนไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อพิจารณาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งสี่ห้าทับหนึ่ง ซึ่งภายหลังสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความเห็นแย้งว่ายังไม่อาจเห็นพ้องด้วยกับคำสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาที่ หนึ่งถึงสาม ในความผิดตามข้อกล่าวหาแล้วส่งสำนวนมายังอัยการสูงสุด เพื่อพิจารณาชี้ขาดความเห็นแย้งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งสี่ห้าทับหนึ่ง วรรคสอง คดีนี้อัยการสูงสุดได้พิจารณาคดีดังกล่าวแล้ว มีคำสั่งชี้ขาดให้ฟ้องนายธนาธร นายปิยบุตร และนางสาวพรรณิกาฐานร่วมกันล่วงละเมิดรัฐธรรมนูญ ร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา หนังสือหรือวิธีอื่นใด อันไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็น หรือติชมโดยสุจริตเพื่อให้เกิดความปั่นป่วน หรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักร หรือเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินตามรัฐธรรมนูญมาตรา สอง หก สามสิบสี่ สี่สิบเก้า และ ห้าสิบ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม หนึ่งหนึ่งหก อย่างไรก็ตามคดีนี้มีพิจารณามาตั้งแต่สมัยอัยการสูงสุดคนก่อนๆ แต่เพิ่งมีคำสั่งชี้ขาดในสมัยอัยการสูงสุดคนปัจจุบัน ขั้นตอนหลังจากนี้จะแจ้งคำสั่งชี้ขาดของอัยการสูงสุดไปยังพนักงานสอบสวนสน.พญาไทเพื่อตามตัวและนัดหมายนายธนาธรมารับข้อกล่าวหาและยื่นฟ้องต่อศาลอาญาต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ